ชนเลยชนเลย ฮึบ ทางนี้ทางนี้เลี้ยวนี่ทางนี้เลี้ยวขวาเอออุ้ย
เออเดี๋ยวมันก็รู้เองเอ๊ะกำแพงนี่นี่ทาใหม่ใช่ปะ
เอาใหม่เอาใหม่
นี่หน้ามันเรียบเรียบ
เลี้ยวนี้เลี้ยวนี้ เลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
ดีไม่เจ็บ
ซ้ายซ้าย เออเลี้ยวซ้ายเร็วเลี้ยวซ้าย
ทำไมเฮียมาช่วยแบกอาหารเหรอ
เลี้ยวซ้ายเออเฮ้ยเลี้ยวซ้าย
เฮ้ย
มันลงเนิน
มันลงเนินเนี่ยเดี๋ยวหน้าหน้าไอ้เบนซ์น่ะเคย
นี่
หน้าแหกเลยไอ้ลงเนินเนี่ย
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาเร็ว หน่อยหน่อยหน่อย
<laughs>
เร็ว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  เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ชนแล้ว
เลี้ยวซ้ายเร็วเลี้ยวซ้าย ทางนี้
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายซ้ายซ้ายอันนั้นขวาเลี้ยวซ้ายดิ
เฮ้ยระวังน้
อ่าขี้เกียจแล้ว
เนี่ยเนี่ยหมุนเนี่ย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 มันไปนู่นเนี่ยเนี่ยต้องให้มันไปนี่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 เออ
อ่ะจับพวงมาลัย
จับพวงมาลัยเร็ว
จะพงอะไรดิ
จับเร็ว
ขี้เกียจละ
เอาหมุนเลยเออนั่นแหละ
เออเออเกือบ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 ชนละชนละชนละเลี้ยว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 
จับเร็วจับเร็วจับเร็ว จับเร็ว เร็วออกมา
จะลองทำไมล่ะ
นี่นี่
ขำไม่มีข
มาเลี้ยวมาเร็วเลี้ยวเร็วเลี้ยวเร็วเลี้ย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 ว เลี้ยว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  อย่าไปทีบนะเดี๋ยวขาเจ็บดูไม่ถึง
โอ้ยสมัยก่อนมัน
เห็นเบรกบ้างเห็นเบรกบ้าง
แต่ว่าอันนี้แต่ตอนมันจ้างเราเรียกว่า
เฮ้ย
เฮ้ยแห่งนี้นี้นี้
มันเป็นสองล้อ
โอ้ยรถประจำตำแหน่งสามล้อไอ้เจี๊ยขี่สี่ล้อพวกสามล้อ
เข้าไป
สามล้อของผม เดี๋ยวเร็วเดี๋ยวเร็วเดี๋ยวเร็วเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ ว้าว เร็วเร็วเร็วนี้
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว มันจะอยู่ทาง